ถ้าฉีดไม่อยู่ก็ฟังมันเลยสิคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจ๊กุ๊กเฮงฮวดและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเจ๊กุ๊กเฮงฮวดค่ะ หลายๆฐานคงจะเคยเจอปัญหานี้ใช่ไหมคะ ปัญหาที่เรากำลังไหวผลผลิตก่อนเก็บเกี่ยวเราจะเจอปัญหาไฟทอปเทอร่าที่ผลผลิตนั่นก็คือลูกหนาวพ่นหนาวนั่นเอง และบางคนนะคะเกษตรกรหลายฐานก็มีการฉีดป้องกันไปแล้วแต่ยังมีอาการลุกลามของผลผลิตหนาวอยู่วันนี้นะคะเจ๊กุ๊กเฮงฮวดจะพาทุกท่านมาเรียนรู้วิธีการดูแลป้องกันและยับยั้งการเกิดเชื้อที่จะลุกลามภายในต้นค่ะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ พามาดูกันในแปลงค่ะว่าตอนนี้นะคะแปลงที่กำลังติดผลผลิตเนี่ยเราจะเจอปัญหาไฟทอปเทอร่ากันไหมคะ โอ้ นี่ไงนี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะจริงๆนี่คือผลผลิตที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยวในอีกสี่สิบวันถัดไปนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าปัญหาเนี่ยเราก็จะเจอกันเยอะทีเดียวเลยมันน่าเสียดายมากเลยค่ะแปลงนี้นะคะไม่ว่าเกษตรกรจะมีการจัดการแปลงไว้อย่างดีเลยนะคะฉีดยาบำรุงฉีดยาเชื้อราป้องกันกันแล้วแต่ก็จะมีสภาวะอากาศที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ผลผลิตของเราลดลงค่ะเจอสภาวะอากาศแบบนี้แย่ๆแบบนี้ไม่ดีแน่นอนค่ะอย่างแปลงนี้นะคะก็มีการจัดการแปลงไว้อย่างดีเลยค่ะแต่เราก็จะเจอปัญหาสภาวะฝนสภาวะอากาศที่ไม่เอื้อ ทำให้เกิดเชื้อไฟทอปเทอร่าลุกลามเข้าไปในลำต้นค่ะดังนั้นการจัดการแค่ภายนอกนั้นไม่เพียงพอค่ะเดี๋ยววันนี้เจ๊กุ๊กจะพามาดูกันว่าเราจะมีการวิธีในการจัดการภายในลำต้นกันอย่างไรค่ะเดี๋ยวตามมาดูค่ะการที่เกษตรกรนะคะให้ความสำคัญในการจัดการไฟทอปเทอร่าภายนอกกันไปแล้วแต่ก็ยังเจอปัญหาการลุกลามของเชื้อดังนั้นวันนี้นะคะเจ๊กุ๊กจะพามาดูการดูแลรักษากันตั้งแต่ภายในกันเลยค่ะนั่นก็คือการฝังเข็มค่ะคนนะคะถามเจ๊กุ๊กว่าแล้วทำไมต้องฝังเข็มอ่านะคะการฝังเข็มนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการ เข้าไปจัดการกับปัญหาไฟทอปเทอร่าป้องกันกำจัดฆ่าเชื้อภายในลำต้นได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะดังนั้นการฝังเข็มจึงมีบทบาทสำคัญมากเพราะเราทำทุเรียนกันในช่วงหน้าฝนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊กุ๊กก็จะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับยาฝังเข็มที่เป็นทางยากำจัดป้องกันและก็ยังช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมแผลและก็ในเรื่องของการช่วยรักษาไฟทอปเทอร่าที่ผลผลิตค่ะและวันนี้นะคะเจ๊กุ๊กเฮงฮวดนะคะก็มีผลิตภัณฑ์แนะนำนะคะนั่นก็คือเปปต้าซูซานค่ะ
เปปต้าสูตรสาม สินค้านวัตกรรมในการฝังเข็มทุเรียน จากบริษัทกฤษณาโกรจำกัด เปปต้าสูตรสาม พร้อมใช้โดยไม่ต้องผสมน้ำ โดยใช้กรดคาร์บอกซิลิกแอซิด และกรดไขมันในการเข้าไปทำลายเชื้อไฟทอปธอร่าในท่อลำเลียงพืช และยังเสริมแคลเซียมคีเลตในการฟื้นฟูสภาพต้น เปปต้าสูตรสาม หยุดการแพร่เชื้อโรคของเชื้อราทุกชนิด ฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนได้อย่างรวดเร็ว เร่งการแตกใบอ่อน และยังป้องกันโรคไฟทอปธอร่าเข้าที่ผล
นี่ก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะคะในการช่วยดูแลต้นทุเรียนของฐานภายในลำต้นค่ะสำหรับนะคะ วิธีแรกก็คือมีการใช้สว่านนำจอนำลงไปนะคะ โดยจอเที่ยงประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ดูดยาขึ้นมาประมาณ สามสิบซีซีต่อเข็มนะคะ ยาตัวนี้นะคะเป็นยาที่ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เกษตรกรไม่ต้องผสมน้ำใดๆทั้งสิ้น มีฤทธิ์อ่อนโยนนะคะ และที่สำคัญป้องกันกำจัดเชื้อราไฟทอปธอร่าและช่วยทำให้เนื้อไม้ของเราสร้างเนื้อสร้างเปลือกได้รวดเร็วค่ะ และสำหรับต้นทุเรียนที่เราต้องการป้องกันค่ะ ป้องกันการเกิดไฟทอปธอร่าที่บริเวณลำต้นหรือบริเวณผลผลิตของเราต้องได้ สามถึงสี่ เข็มค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเจอไฟทอปธอร่าแล้วแล้วก็ทำให้ลูกของเรารุดรวงแล้วนะคะ เจ๊กุ๊กแนะนำให้ใช้หกเข็มค่ะ นั่นก็จะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับนะคะเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายใหม่หรือกำลังทำผลผลิตอยู่แล้วนะคะ หากใครที่มีปัญหาต้องการสอบถามในเรื่องของการจัดการแปลงการจัดการสวนหรือการต้องการคำตอบในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ยาทุเรียนให้เหมาะสมกับช่วงของฐานนะคะ สามารถ inbox เข้ามาถามเพจร้านเฮงฮวดการเกษตรได้ค่ะ หรือไม่ฐานสามารถ walk in เข้ามาหาเจ๊กุ๊กได้ที่ร้านค่ะ เรามีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้เจ๊กุ๊กตัวแทนของร้านเฮงฮวดการเกษตรก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ และเราจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ และสำหรับวันนี้เจ๊กุ๊กขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ